เกิดอะไรขึ้นกับขบวนการทุจริตสอบตำรวจภูธรภาค 5 ภาค 9 คดีนี้จะสาวไปถึงเจ้าหน้าที่ผู้บงการจริงเหรอ สวัสดีครับ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกฎมีการตัดสิทธิ์ผู้ที่เกี่ยวข้องไป 73 ราย และมีการขยายผลถึงว่าเฮ้ยข้อสอบรั่ว มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะฮะ ตรงนี้ก็ทางผบตร.นะครับตอนนี้ก็มีการแต่งตั้งชุดทำงานโดยมอบให้ พลตำรวจโทนิรันดร์เหลื่อมศรี นะครับเป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการสอบตำรวจนายสิบนะฮะภูธรภาค 5 และภูธรภาค 9 ซึ่งเชื่อมโยงกัน ซึ่งเหตุการณ์ก็มีการ เริ่มแฉกันช่วงเดือนมีนา 2565 ทีนี้จากทางการสืบสวนนะฮะเขาเจาะไปถึงขบวนการว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงขบวนการนี้ มันต้องเริ่มต้นนะฮะจากการสืบสวนเขาก็พูดออกมานะฮะว่ามีการ เริ่มจากสถาบันกวดวิชานะฮะผู้ที่จะสมัครสอบใน10ตำรวจในภาค 9 ก็มีการไปลงสมัครเรียนกับติวเตอร์นะฮะแล้วก็สถาบันกวดวิชา ทีนี้หลังจากมีการเรียนนะครับก็จะมีการนัดแนะตกลงเรื่องการดำเนินการ นะครับมันต้องเริ่มจากสถาบันกวดวิชาเพราะมันไปแห่ไม่ได้ว่าฉันจะทุจริตการสอบแล้วนะเอารถประกาศไม่ได้มันจึงเริ่มจากสถาบันกวดวิชาและติวเตอร์นะฮะพออบรมไปใกล้จะสอบก็มีการเริ่มตกลงที่จะดำเนินการในการโกงข้อสอบ ทีนี้พอหลายฝ่ายเขาตกลงกันได้นะฮะว่าตกลงกันที่ 500,000 ว่าจะทำการโกงข้อสอบ ทีนี้เมื่อมีการนัดแนะและตกลงราคาเรียบร้อยก็จะมีการจัดวิธีการนะฮะที่จะโกงข้อสอบโดยไปประชุมกันที่โรงแรมและรีสอร์ทในบริเวณภาค 9 มีการนัดแนะวิธีการ ซึ่งทางการสืบสวนเขาก็แจ้งนะฮะว่ามีการแจกเครื่องปรินเตอร์ขนาดเล็ก พอหลังจากใกล้จะเข้าสอบสักประมาณ10นาที ก็ ชุดที่เขาจะยิงข้อสอบเขาก็จะส่งกระดาษคำตอบเข้ามาให้ นะฮะมีการปริ้นออกมาจากเครื่องปรินเตอร์ขนาดเล็กตรงนั้นแล้วก็ถือเข้าไปในห้องสอบ ถือว่าเป็นวิธีการที่แยบยลมากนะฮะในการโกงข้อสอบในครั้งนี้ ทีนี้พอหลังจากที่มีการถูกจับได้นะฮะก็มีการสอบสวนขยายผล แล้วก็เชื่อว่ามีบุคคลที่ร่วมขบวนการนี่70กว่าคน ทั้งติวเตอร์สถาบันกวดวิชารวมถึงคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบ ตรงนี้ยังมีการสอบสวนขยายผลอยู่นะครับว่าจะมีการจับกุมเพิ่มเติมได้ขนาดไหน ซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงการสอบของภาค 5 ก่อนที่สอบไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าแล้ววิธีนี้มันจะจับได้จริงเหรอจะสาวไปถึงตัวคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบหรือเป็นเจ้าหน้าที่ผู้บงการจริงเหรอ ตรงนี้มันก็ต้องมาดูกันนะฮะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะขยายผลได้ถึงไหม แต่ในการสอบสวนขยายผลนะครับถ้ามามองจากบุคคลซึ่งเข้าสอบ นะครับแล้วก็มีคะแนนที่ได้ใกล้เคียงกัน เพราะกระดาษคำตอบสังเกตนะคะแนนออกมา 80-90% ไม่มีรอยทดในวิชาคณิตศาสตร์กระดาษขาวสะอาดบอกเฮ้ยมันผิดปกติละ ซึ่งในกลุ่มผู้ยิงข้อสอบเนี่ยคะแนนมันต้องไล่ๆกัน นะฮะเพราะว่าสถาบันที่กวดวิชาเขาเนี่ยมันต้องเป็นสถาบันเดียวกันด้วย นะว่ามีการจัดวิธีการอบรมขั้นตอนและคะแนนที่ยิงออกมาเท่ากัน ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่จะสามารถสืบขยายผลไปจับกลุ่มเพิ่มเติมได้ นอกจากนั้นก็ต้องมาดูนะฮะว่าสถาบันดังกล่าวมีการรับเงินจากผู้สมัครอบรมผู้สมัครติว มีเงินเข้าไปยังไงเส้นทางการเงินน่ะ จ่ายให้ติวเตอร์จ่ายให้สถาบันกวดวิชา แล้วเชื่อมกันไปยังไงถึงคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบ มันมีข้อสอบรั่วออกมานะฮะซึ่งทาง ชุดสืบสวนเขาก็ชี้ออกมาแล้วนะครับว่า มีข้อสอบหลุดออกมาแล้วให้ผู้มีความรู้เนี่ยเฉลยข้อสอบก่อนที่จะยิงคำตอบไปให้กับผู้สมัคร นะฮะที่เข้าสอบในครั้งนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูว่าข้อสอบมันรั่วออกมาได้ยังไง แต่ที่แน่ๆคือถ้าจะไปบีบคั้นให้ไอ้คนที่เขาสอบแล้วเขา ได้คำตอบดีๆน่ะว่าคุณไปได้มาจากไหนวิธีไหนเขาคงไม่บอกง่ายๆ มันต้องสืบจากชุดอบรมเส้นทางการเงินนะฮะว่ามีการเชื่อมโยงกันยังไง ตรงนี้ผมว่าน่าจะถึงตัวแน่นะอีกไม่นาน ดูเลยว่าเงินเนี่ยปกติใครเขาไม่ทำให้กันฟรีๆหรอกมันต้องมีเงินตอบแทน ทีนี้ในส่วนของการกระทำในครั้งนี้ถามว่าให้ถ้ามองภาพรวมในความผิดเนี่ยมันมีความผิดฐานไหนบ้าง ในส่วนของตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะ บรรดาคณะกรรมการที่ออกข้อสอบเลี่ยงไม่ได้ต้องมีความผิดตามมาตรา164บุคคลซึ่งเอามาเปิดเผยนะฮะเพราะมาตรา164นี่กำหนดว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานซึ่งล่วงรู้ความลับของทางราชการ นะฮะมีการนำทำกระทำด้วยประการใดๆให้ความลับนั้นล่วงรู้ถึงบุคคลอื่น โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาท นอกจากนั้นนะฮะ ในส่วนของการ กระทำการดังกล่าวมันต้องมีการเรียกรับผลประโยชน์ ซึ่งก็จะพ่วงมาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ตามมาตรา143นะฮะ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการใดซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะตรงนี้ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปี นอกจากนั้นนะฮะคนที่ไปเสนอเงินที่จะให้ทางคณะกรรมการก็คงจะเป็นพวกประมาณติวเตอร์สถาบันกวดวิชา ไปเสนอนะฮะว่าจะให้หรือจะ ตอบแทนในการที่กระทำการหรือไม่กระทำการนั้นโดยที่กระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตรงเนี้ย ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาทเช่นกันตามมาตรา144นอกจากนั้นคณะกรรมการผู้ออกข้อสอบ157แน่ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานกระทำการใดหรือไม่กระทำการใดโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตรงนี้มีโทษจำคุกตั้งแต่1ปีถึง10ปีและปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาท ทีนี้ในส่วนของผู้เข้าสอบนะครับการที่คุณไปทำกระดาษคำตอบหลอกนะฮะแล้วก็ไปนำแสดงข้อความมาเป็นเท็จเพื่อหลอกลวงทางราชการตรงนี้ถือว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงนะฮะและเป็นการฉ้อโกงประชาชนตามมาตรา341ประกอบ343ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาท นอกจากนั้นนะฮะการที่เจ้าพนักงานกระทำความผิดใช่ไอคนที่ไปจ้างเขาน่ะเป็นแค่คนธรรมดาซึ่งจะรับผิดในฐานเจ้าพนักงานปฏิบัติไม่ชอบไม่ได้แต่จะถือว่าเป็นผู้ให้การสนับสนุนผู้ใช้หรือเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือนะฮะถ้าเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดขึ้นก็ต้องถือว่ารับผิดตามมาตรา84นะครับรับโทษเสมือนตัวการ แต่ถ้าเป็นกรณีว่าให้การสนับสนุนเอาเงินให้ตอบแทนในการที่เขาปฏิบัติถือว่าเป็นการให้การสนับสนุนต้องรับโทษ2ใน3ของโทษที่ทางคณะกรรมการออกข้อสอบจะต้องได้รับ นะในเคสนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในระหว่างผู้เข้าสอบมีการขยายผลสถาบันกวดวิชาเดียวกันคะแนนเป๊ะเหมือนกันข้อสอบสมควรผิดสมควรถูกตรงกัน ทีนี้ต้องมาดูว่ายอมเปิดปากไหมว่าสถาบันกวดวิชาหรือติวเตอร์คนไหนมีการโอนเงินผ่านเข้าไปคณะกรรมการซึ่งตอนนี้ทราบว่ามียศร้อยตำรวจเอกหญิงมีเงินหมุนเวียนกว่า30ล้าน นอกจากนั้นก็ยังมีพันตำรวจโทอีกนะฮะที่มีเงินหมุนเวียนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ซึ่งในการสอบของภาค 9 กับภาค 5 มีความคล้ายคลึงกันนะฮะว่าจะเป็นกระบวนการยิงข้อสอบชุดเดียวกัน ตรงนี้ต้องมารอลุ้นนะครับว่ามันจะสาวไปถึงจริงไหมคณะกรรมการออกข้อสอบที่แกล้งทำข้อสอบรั่วออกมาเนี่ยจะสาวไปถึงตัวไหมแต่ที่แน่ๆผลประโยชน์ถึงใครถึงนั่นแล้วก็ดูว่าเขาจะยอมเปิดปากพูดไหมแต่ยังไงซะมีเคล็ดสาระความรู้ดีๆทนายนนท์ก็จะมาวิเคราะห์ช่วยกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้คงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ